ไม่ถ้าดูตรงไหนดีจะได้ย้ำไปเลย
อ่ะสวัสดีนะครับผม <laughs> มาจากไหนกันนะพี่ มาจากไหนกันเนี่ย
แต่นั่น
ชัยนาทออกมากี่โมงเลยพี่ถึงนี่ตั้งเช้าเลยหกโมงนะครับ ก็วันนี้นะครับมี อี ที นะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอัพเป็นธรรมดาเนาะร้อยยี่ธรรมดาอ่านะครับ เปลี่ยนลูกปืนนะครับเปลี่ยนลูกปืนด้วย แล้วก็ มีฝาวาล์วใช่ไหมที่พี่เอามาเมื่อกี้อ่าฝาวาล์วแล้วก็อะไรก้านอ่า
อับใจ
อันนี้อันนี้เป็นก้านเทียมนะครับ เป็นพี่เขาบอกอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับอัพเป็นร้อยยี่สิบ di นะครับ ตัวนี้ร้อยสิบเหมือนกัน อ่า ก็อะไรไม่ดีก็เปลี่ยนเลยเนาะพวกลูกปืนนะครับ
เปลี่ยนปืนหมด
ยังติดอยู่ไหมเนี่ยพี่
ติดแต่มันบับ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 
อ๋อบึมเบา เอาโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับ อ่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ตัวนี้ก็ติดเหมือนกัน อ๋อใช้งานอยู่ใช่ไหมพี่ อ่าโอเคนะครับ
ตัวนี้ไม่ได้ใช้
อีตัวนี้ทำอะไรพี่เครื่องตัวนี้ปกติ
ก็วิทน้ำ
อ๋อสูบน้ำเดี๋ยวตอนจะไปลงน้ำไงหรือจะไปสูบน้ำนี่แหละ
สูบน้ำเลย
อ๋อ
สเต็ปติดมือหน่อย
<laughs> แต่เดี๋ยวติดมือ ไอ้นี่ไอ้เนี่ยทำอะไรสูบน้ำเหมือนกันหรือยำนาด้วย
ลากลากหัว
ทำไมไม่ทำมันไดเล็กไปเลยพี่ตัวนี้ <laughs> แรงกว่าด้วยพี่จะบอกให้
ส่วนมากจะเป็นรากแห้ง
<laughs> อ๋อ คือไดเล็กมันจะดีเรื่องกำลัง
ทำใจ
อืมกำลังมันจะขึ้นไว
อยากเอาเอาตังค์ออกแล้วนะตังค์มีแค่
เออ <laughs> เอา โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตลื้อเลยนะครับ วันนี้ช่างน้อยนะครับ เหลือสองคนนะครับ
มาไม่ได้
อีกคนหนีไปเที่ยวทะเล ร้อนนะ อากาศร้อน
พักผ่อน
<laughs>
ไปคลายเครียด
น้ำท่วมนู้นนู้นมาขาวแคบเลย
ตรงไหนอ่ะ
ทำอะไรนะขาว
ที่เดี๋ยวตรงบ้านอะไรที่
อ๋อ ไอ้หวังจิกก็ได้
ใช่มันที่มีอะ
น้ำมันเข้าทุ่งหมดแล้วอ่ะ
ก็ลมลมเขา
ใช่ อ๋อ มันท่วมมันประจำอยู่แล้วพี่ ตรงนั้นอ่ะ
ซ้ำซาก
ถึงไม่นานมันก็ท่วม <laughs> เดี๋ยวนั้นอ่ะ
ธรรมชาติ
ใช่มันติดแม่น้ำมันพี่ อ่า อืม
เดินจากกระทรวง
อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็ถอดเรียบร้อยนะครับ อ่า ทั้งสองเครื่องนะครับ ก็ตัวนี้ก็ลูกปืนแน่นนะ อ่า ลูกปืนก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ แต่เจ้าของเขาก็สั่งเปลี่ยนเลย
ต้องเอาเบาเท้าวอนลง
เนี่ยนะครับ
มันจะเลื่อนนี่ก็ได้
ก็แค่ เลื่อนให้มันอ้าแล้วเราก็สอดลวดสอดสอด
อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้างนะครับ
อืมจะได้ไม่ต้องตัด
เออ ตัวนี้ค้นหน่อยนะครับ
เนี่ย
โอ้ เยอะนะครับนี่
เลื่อนออกไปหน่อยแล้วก็เอาปั๊มลงไปแล้วก็เอาสอดสายสอดไป
ก็ตัวนี้จะทำเป็น ดี ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไหนไม่ดีเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเลยนะครับเจ้าของสั่งเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ เริ่มประกอบแล้วนะครับก็ไอตัวนี้ถังรั่วใช่ไหมเมื่อกี้ล้างซะรั่วไปเลย <laughs> ตอนไม่ล้างไม่รั่วนะครับ นี่นะครับ มันผุนะครับ ภายในนะครับ อันนี้จะเชื่อมดูแล้วน่าจะลามนะครับ อ่ะไม่เป็นไรเจ้าของก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ก็ อีกตัวหนึ่งก็รอประกอบนะครับ ก็อันนี้ลูกสูบนะครับ อันนี้ผมจะทำหลุมกัน ความร้อนหน่อยนะครับ เพราะว่าบางตัวมันร้อนนะครับ ก็อันนี้จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ อ่ะก็ตอนนี้ ลูกปืนอะไรก็โละใหม่หมดนะครับ ทั้งสองคันนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนก้านด้วยนะครับอ่าลุงก็บอก ของเดิมมันก้านเทียมนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นก้านเทียม
มานี่แหละ
ก้านเขาอยู่ไหนอะ อ๋อ ขอดูหน่อยมันเป็นไง
บ้านบ้านบ้าน
อ่าเนี่ยเหรอพี่
นั่น
ต้องการแท้นะพี่ การแท้แล้วเนี่ย <laughs> นี่แหละของแท้แล้ว
ไม่ไอ้ช่างที่บ้านว่ามันว่ามันเป็นก้านเทียม
แท้เลย มันก็เหมือนของพี่เนี่ยไอ้ตัวที่พี่เอามาก็เหมือนกันเนี่ย เนี่ยน็อตมันก็น็อตแท้เนี่ย
ใส่ไปสองก้านเลย
<laughs> โอ้โห
ตัดครึ่งแบ่งสองก้านเนี่ย
เอาอยู่อยู่ที่เราสบายใจพี่ มันอีเนี่ยแท้ ถ้าก้านเทียมมันจะเป็นอีกอย่างเลยพี่ ก้านแท้จะไม่เขียนอะไรเลย เนี่ยแล้วก็จะมีอย่าง อี เก้า ที่เขียนนะนะ
ตรงนี้ได้ไปเก็บอะไร
ใช่
เดี๋ยวนอนไม่หลับ
อืมเนี่ยมันก็เหมือนกันนะพี่ก็ดูไอ้มันต่างกันหน่อย <laughs> นะ เนี่ยนะครับ
อืม
การแท้ทั้งคู่นะครับ
เอองั้นเอาเอาของใหม่ไปเลยเนี่ย
เอาของใหม่นะ
อืม
อ่ะได้
มันเหลือก็ขายไปสักก้านนึง
อืม
แก้
โอเคได้เลยนะครับ
เหลือขายแบ่งกันได้
ไอ้นี่เก็บ
เก็บไปสนิมกินนะพี่เลย
อ่าเดี๋ยวไว้ไปไปนั่นน้ำมัน
อ่า ได้ อ่ะโอเคนะครับก็สรุปแล้วเอาก้านใหม่ <laughs> แต่ก้านเขาเตรียมมานะครับเขามิงเข้ามา ก็อันนี้อ่าชุดนี้จะเป็นฝาสูบนะครับ เอ็น แอล อาร์ นะครับ ไอ้ตัวนี้ใช้ดีนะครับ แต่ว่าใช้มาเป็นร้อยๆฝาแล้วก็ยังไม่เคยมีเจอปัญหานะครับฝาสูบนะครับ อ่าปั๊มหัวฉีดก็เหมือนเดิมนะครับประกันหกเดือนนะครับเปลี่ยนให้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับถ้ามีปัญหานะครับ ขอให้โทรบอกอย่างเดียวนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ จะมีชุดสปริงนะครับชุดสปริงวาล์วสปริงกาวนานะครับทั้งสองเครื่องเลยนะครับ อ่าชุดปั๊มหัวฉีดก็ของ เอ็น แอล อาร์ ทั้งหมดนะครับ อ่านี่ลูกสูบแท้นะครับ อ่าลูกสูบแท้บอกลูกแหวนแท้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับผม อันนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับประกอบฝาสูบเรียบร้อยนะครับ ชุดฝา เนียนๆนะครับของ เอ็น แอล อาร์ นะครับ อ่าแล้วก็
หลายรอบเลย
ชุดฝาข้างนะครับ ก็ใส่หมดเรียบร้อยนะครับก็เหลือปิดฝาวาล์ววันนี้วาล์วตั้งแล้วเนาะ อ่าวาล์วจะไม่ตั้งนะครับเดี๋ยวให้ช่างต่อจัดการแป๊บเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาพัดลมใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนู้นเดี๋ยว เหลือใส่ข้อนะครับอ่าตอนนี้ข้อก็
น่าจะเป็นก๊อกตรงนั้น
อัดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก๊อกแย่
มันรั่วปะล่ะ
สภาพนี่ ฮะ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม อันนี้ปั๊มน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนใหม่นะครับนี่นะครับ เพราะว่าวิธีการดูนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับก็ เนี่ยถ้าปลายมันเริ่มที่ว่าจะเริ่มแบบ เป็นร่องนะครับแบบเนี้ยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันตรายนะครับเดี๋ยวมันหลุดขึ้นมาเนี่ยจะมีปัญหานะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับก็ สำหรับตัวอีกเครื่องหนึ่งนะครับตัวธรรมดานะครับก็เดี๋ยวจะปิดฝาสูบเลยนะครับ ก็ ฝาดุนฝาเดิมคู่ตัวมานะครับมันมีรอยร้าวก็เลยอ่าให้พี่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนกับอีกเครื่องหนึ่งไปนะครับที่ว่า ไทยนะครับ แล้วก็ตีฝาวาล์วใหม่เนี่ยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มปิดฝาสูบเลยนะครับ อ่าเช็ค ระยะก็โอเคนะครับขึ้นสุดดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ครับตอนนี้ก็จะติดให้ดูนะครับอ้าวติดเลยน้อง อ่านี่นะครับเกณฑ์แรงดันขึ้นดีนะครับ อ่าเสียงพัดลมแรงกันจังนะครับเพราะว่ามันเป็นวินเล็กนะครับ อ่ามันจะดังเสียงพัดลมหน่อยนะครับ อ่าจ้างล้อพัดจับผ้าดิ เดี๋ยวเล็งหน่อย เดี๋ยวแป๊บ เอาแล้วค่อยดิ ค่อยรูป เดี๋ยวแป๊บ อ่ะ โอ้ จับอย่าให้โหลดเลยน้อง อ่าบอยนิดได้ไหม อ่า รอค่อยมือวางๆก่อนนะ อย่าจับนะ อ่านะครับนี่ ถือว่าโอเค อ่า ก็ถือว่าความรู้สึกก็ไวอยู่นะครับจะได้นะครับ ช่างเดี๋ยวเช็คตรงน้ำมันนี้ให้หน่อย
บน
อืม ลวกบน
ก็เปลี่ยนเป็น
อ่ะถือว่าโอเคนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ อ่า อ่าลองค่อยดิ เดี๋ยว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  สายก็เร่งมันผ่อนเนี่ย อ่ะลองค่อยดิ <laughs> มันผิดกันเลยไหมถ้ารอบต่ำเนี่ยไดเรกมันจะมากว่า เอาลุงมันโหลดเลยเนี่ยมันมันมันไม่สู้เลยอ่ะ อ่าเนี่ยนะครับดูความแตกต่างนะครับระหว่างสองเครื่องนะครับไดเรกกับไม่ไดเรกนะครับ ไอตัวเนี้ยมันปกตินะครับแบบเนี้ยนะครับมันต้องเร่งนิดนึงนะครับ อ่ะลองไหม มาแล้ว อ่ะพอ อ่ะลองอัดผ้าได้ดูควันหน่อยเยอะไหม อ่ะพอก่อน ปล่อย อ่ะจับดิจับดิ ฮะ อ่ะถือว่านิ่มนะครับใช้ได้นะครับ ก็ กำลังก็เห็นด้วยความแตกต่างเลยนะครับว่าอ่าตัวเนี้ยเวลาเดินเบานะครับเวลาเราจะจับโม่จับอะไรนะครับมันจะไม่ค่อยสู้นะครับ มันเป็นระบบของมันประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ถ้าเป็นไดเรกนะครับมันก็จะสู้กว่าอ่านะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ